อยากให้อยากซ่าแฟนตาหน่อยปะ อยากให้อยากซ่าแฟนตาหน่อยปะ ต้องเติมความซ่า แฟนตาหน่อยปะ ต้องเรียนเก่งมาก แฟนตาหน่อยปะ Don't you wanna ห้องนอนต้อง clean แฟนตาหน่อยปะ ยอมเป็นทาสแมวเมีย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 ว ต้องมีเพื่อนซี้แฟนตาหน่อยปะ คนก็ต้องไป แฟนตาหน่อยปะ Don't you wanna แม่ก็ต้องไป แฟนตาหน่อยปะ ชีวิตต้องฟัง Don't you wanna แฟนตาหน่อยปะ ดูโลกใบนี้ แฟนตาหน่อยปะ Don't you wanna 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 แฟนตาหน่อยปะ แฟนตาหน่อยปะ
ในยุคนี้เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าแบรนด์ต่างๆ ต้องปรับตัวกันเยอะมากเลยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะการจะเข้าไปอยู่ในใจของคนรุ่นใหม่เนี่ย โห ถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายสุดๆเลย และแบรนด์ที่อยู่มานานล่ะ เขาจะทำยังไง วันนี้เราจะมาถอดรหัสกลยุทธ์ของแฟนต้ากันครับ นี่แหละครับคำถามสำคัญเลย แบรนด์คลาสสิกคลาสสิกเนี่ยจะเอาชนะใจ Gen Z ได้ยังไง คือต้องยอมรับว่าคนรุ่นใหม่เขามีตัวเลือกเยอะมาก แล้วเทรนด์ก็เปลี่ยนเร็วสุดๆ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่บริษัททั่วโลกกำลังเจออยู่เลยครับ แล้วคำตอบของแฟนต้าก็คือ นี่เลยครับ การดึงพลังของวง T-pop มาผนวกกับกลยุทธ์การตลาดดิจิทัลแบบใหม่หมดจด คือเขาไปจับมือกับวง บี ยู เอส หรือ Because of You I Shine เพื่อพลิกโฉมแบรนด์ครั้งใหญ่เลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันทีละส่วนเลยครับ ว่าเขาทำได้ยังไง ก่อนที่เราจะไปดูแคมเปญสุดสร้างสรรค์ของเขานะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่ารากฐานการตลาดดิจิทัลที่แข็งแรงเนี่ยมันสำคัญมากๆเลย มันก็เหมือนการสร้างบ้านนะครับ ถ้าเสาเข็มไม่แน่นเนี่ยที่เหลือก็คงต้องไม่ต้องพูดถึงแล้ว จุดที่น่าสนใจมากเลยก็คือแฟนต้าเขาไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นแค่เครื่องดื่มอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่เขาปรับตัวเองให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ แล้วการโปรโมทผ่านวง บี ยู เอส ที่ทั้งเท่ ทั้งสดใส เข้าถึงง่ายเนี่ย มันก็ช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ๆ ที่ดูทันสมัยให้กับแบรนด์ได้แบบลงตัวสุดๆ เลยครับ และแน่นอนครับ จะคุยกับ Gen Z ก็ต้องไปในที่ที่เขาอยู่กัน ซึ่งก็คือ YouTube นั่นเอง แฟนต้าเลยใช้ช่อง แฟนต้า Thailand บน YouTube เป็นเหมือนฐานทัพหลักเลยครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมาก เพราะนี่คือแพลตฟอร์มที่คนรุ่นใหม่ ใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดแล้ว ส่วนเรื่องราคาก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ กลยุทธ์ด้านราคาก็ถูกออกแบบมาให้เข้าถึงง่าย คือเป็นราคาที่กลุ่มเป้าหมายซื้อได้สบายๆ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนสามารถสนุกไปกับแคมเปญนี้ได้จริง ๆ เอาละครับ พอพื้นฐานแน่นปึ๊กแล้วเนี่ย ทีนี้มาถึงไฮไลท์กันบ้าง มาดูส่วนที่เป็นเหมือนประกายความคิดสร้างสรรค์ ที่ทำให้แคมเปญนี้มันคลิกแล้วก็เข้าไปนั่งในใจของ Gen Z ได้สำเร็จ กลยุทธ์เด็ดที่แฟนต้าใช้ก็คือ Music Marketing ครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มันไม่ใช่แค่การเอาเพลงมาประกอบโฆษณาเฉยๆนะ แต่หัวใจของมันคือการใช้ท่อนฮุกที่มันติดหูมากๆ มาสร้างเป็น Challenge เพื่อดึงให้คนดูเนี่ยอยากลุกขึ้นมามีส่วนร่วม แล้วก็กลายเป็นคนสร้างคอนเทนต์ให้แบรนด์ไปเองเลย แล้วทำไมต้องเป็น T-pop ก็เพราะว่ากระแส T-pop ตอนนี้กำลังมาแรงมาก ๆ ครับ การเอาแบรนด์เข้าไปผูกกับวัฒนธรรม T-pop ที่สดใหม่เนี่ยมันเหมือนเป็นทางลัดที่ทรงพลังมาก ที่จะทำให้แบรนด์แฟนต้ากลับมาดูทันสมัยแล้วก็เป็นที่พูดถึงในกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้ในทันที และนี่คือหมัดเด็ดของแคมเปญนี้เลยครับ ประโยคที่ว่าอร่อยซ่าไม่ซ้ำใคร มันไม่ใช่แค่สโลแกนเท่ๆนะครับ แต่มันคือคำเชิญชวนที่ท้าทายให้ทุกคนออกมาแสดงความเป็นตัวเอง ออกมาสนุกในแบบของตัวเองด้วยกัน